สวัสดีคุณผู้ชมครับกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พีรพลนะครับฟุตบอลถ้วยเล็กถ้วยใหญ่แต่ถ้าเกิดมันได้แชมป์มันก็สำคัญแหละครับคุณผู้ชมครับฟุตบอลถ้วยนี้เมื่อวานลิเวอร์พูลชนะไปแล้วนะครับในรอบรองรอบรองเล่นกันเหย้าแล้วก็เยือนนะครับอีกหนึ่งบิ๊กแมตช์ครับเอเวอร์ตันเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมเยือนที่สำคัญมาพร้อมกับความมั่นใจเพราะว่าเกือบจะสามปีหลังสุดห้านัดแมนซิตี้เจอเอเวอร์ตันไม่เคยแพ้แต่ความงดงามของกีฬาก็คืออะไรอะไรก็เป็นไปได้สิบเอ็ดคนเท่ากันแต่ละทีมมีสองแขนสองขาเท่ากันเท่ากับความมันที่คุณคาดไม่ถึงครับ
One at Watford over the weekend to move to within three points of the top.
เอเวอร์ ตันนี่นำอยู่หนึ่งศูนย์ นะ ฮะแต่ก่อนจบเกม สิบห้านาที เคซุสนาบาส
Everton away,
ปาดตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับปีกตัวจี๊ดจาก
never easy, you know, and in this first leg encounter, it's the Toffees who took the lead, but City
สเปนจัดไปนะครับ แต่เสน่ห์ของกีฬาคุณผู้ชมสองนาทีถัดมา
level through Jesus Navas, but four seconds later, it's the big Belgian Romelu Lukaku,
โรเมลูลูคาคู ดาวซันโวพรีเมียร์ลีกทีมชาติเบลเยียม
two one Everton, it would end.
ครับนี่เป็นประตูชัย ยี่สิบสี่ นัด
Oh, there's no
ซัดไป สิบเก้า ประตูนะครับอีกสามสัปดาห์ จะเป็นนัด replay จะไปเล่นกันที่บ้านของแมนซิตี้นะครับก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ในเกมกีฬานะครับฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกมันทุกปีแต่ฤดูกาลนี้อาจจะมันยิ่งขึ้นจุใจยิ่งขึ้นมีคน happy ยิ่งขึ้นเพราะเหตุนี้ครับ ฤดูกาลหน้านะครับฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกเราจะได้ดูบอลเพิ่มกันนะฮะเพราะว่าล่าสุด confirm แล้วนะครับว่าจะมีการเพิ่มทีมจาก สิบแปด ทีมเป็น ยี่สิบ ทีมก็เท่ากับว่าจากปกติที่เขาเตะกัน สามสิบสี่ นัดก็จะเป็น สามสิบแปด นัดซึ่งการประกาศนี้น่าจะทำให้มีหลายคน happy นะครับเพราะดูตารางครับจากเดิมนะครับที่มีเพียงแค่ สิบแปด ทีมเนี่ยจะต้องมี สาม ทีมที่ตกชั้นก็คือ สิบหก บี อี ซี เทโร สิบเจ็ด ท่าเรือแล้วก็ สิบแปด ที โอ ที นะครับการที่จะมีการเพิ่มทีมอีกสองทีมสำหรับฤดูกาลหน้าเท่ากับว่าจะมีสองทีมที่อยู่รอดนะครับ บี อี ซี เทโร รอดแน่นอนแล้วนะครับส่วน สิบเจ็ด กับ สิบแปด ท่าเรือแล้วก็ ที โอ ที จะต้องมาแข่งกันเท่ากับว่าจากเดิมที่จะต้องตกชั้นสามจะมีเพียงแค่ทีมเดียวที่ตกชั้นมังกรไฟ happy ไป ก็ถ้าเป็นแบบนี้บอลไทยก็จะเหมือนกับพรีเมียร์ลีกนะครับยี่สิบทีมแต่ละทีมต้องแข่งสามสิบแปดนัดมันฮะแล้ววันนี้บ้านๆโดนโดนมากๆผมจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดน่านครับปกติคุณผู้ชมคิดถึงคำว่ากระทะกระทะมันต้องร้อนใช่ไหมฮะทำอาหงอาหารแต่กระทะที่นี่ลอยน้ำได้เย็นสบายเฮฮา จัดไป แข่งเรือปีนี้พิเศษสุดครับเพราะว่ามีการพายกระทะกระทะทำอาหารนี่ไม่ยากนะครับแต่ถ้าเกิดพายนี่ไม่ง่ายเลยครับพายพายคว่ำคว่ำก็เปียกเปียกซะอ่ะเดี๋ยวดูดูน้องเสื้อสีม่วงแขนสั้นนี่ฮะเพื่อนที่เขามาด้วยไปถึงไหนแล้วแต่น้องคนนี้ยังติ้ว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 อยู่ที่เดิมเลย คนนำก็โพสท่าซะเท่ ส่วนคนตามบอกไม่ไหวแล้วช่วยหน่อยช่วยหน่อย
แต่คนถูกทิ้งก็เป็นอย่างนี้ จะมีทาง ให้ฉันหลีกหนีให้ดีไปกว่า
น้องครับทีหลังไม่ต้องมาอย่างนี้เลยครับ สร้างซีนเลยครับ โดดลงน้ำมาเลยฮะไหนๆสุดแล้วก็เล่นให้มันสุดๆไปเลย